สวัสดีค่ะมาแล้ว เฮ้เฮ้ ถึงใครจะว่าสตอเบอร์แล้วก็ไม่ได้แค่ทำไมต้องแค่ใครด้วย ไก่งามพอคนเป็นคนต้องแต่งให้สวยเพราะอยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัวเอง
ถึงใครจะว่าเป็นคนอ่อนล้อก็ไม่ได้หนักใจน้องถึงอ่อนล้อก็เซ็ง ต้องดัดจริตกันสักนิดแกเซ็ง จบการร้องเพลงก็มาขายของออนไลน์ อยากรวยแบบเจ้ามาขายของออนไลน์ไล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 เปิดเฟซบุ๊กไลค์ก็ขายกันทันที กดไลค์กันหน่อยนะ F ส่ง เอฟ ซี สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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 รีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเสริมมีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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 
สวัสดีค่ะมา
วันนี้
ต้องเก็บเสียงนะคะเดี๋ยวต้องไปอัดเพลงต่อนะคะสวัสดีคุณสมหญิงค่ะสวัสดีคุณอริธนรีสวัสดีครูบิวพาแซงฉิวในผลลัพธ์โค้ดนันสวัสดีค่ะเก่งมากนะสวัสดีคุณยุทธศักดิ์คุณนงค่ะ
มีของมาแถม ยานหอมแก้ม เป็นของ ใครอยาก หอมแก้ม สวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไล
โค้ชแตงนะคะเก่งขึ้นทุกวันเลยสวัสดีคุณยุพาคุณนงชนิการนี่ก็เก่งขึ้นนะโค้ชแปมนะคะเก่งทุกวันนะคะคุณณ
น์
ณัฐพรใช่ไหมโค้ชมดสายเสกสวัสดีค่ะคุณพี่ป้อมนะคะคุณบุญธิดานะคะสวัสดีค่ะคุณชมพูนุชสวัสดีคุณจุ๊บแจงด้วยนะคะสวัสดีคุณชวีวันนะคะ สวัสดีนะคะคุณเจนะคะคุณเจสวีเดนนะคะสวัสดีครูดะสวัสดีคุณนิสรานะคะสวัสดีครูออนสวัสดีนะคะ
ยานหอมแก้ม
ครูดาวผ่องศรีนะคะสวัสดีโค้ชเอโค้ชเอด้วย
เป็นของสำรวย ถ้าใครอยาก หอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไล
จากคนติดลบสิบล้านค่ะเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทค่ะโค้ชรวยโค้ชรอดเมื่อเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดอยากรวยอยากรอดเข้ามาค่ะ
น์ เปิดเฟซบุ๊กไลค์
มองให้ออกว่าทางไหนทางรอดทางไหนทางตันนะคะ
ไลค์กันหน่อยนะ F ส่ง เอฟ ซี สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทแชทแชท
ฝากผลงานเพลงของครูสิตาด้วยค่ะน้องขายออนไลน์ค่ะได้ดีเพราะขายออนไลน์ได้ดีเพราะว่ารู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดสวัสดีคุณแหม่มครูปุ้มปุ๊บปั๊บด้วยสวัสดีนะคะโค้ชมดน้องไข่มุกคุณจิราพรสวัสดีรวบตึงนะคะลูกศิษย์ทุกคนจากทั่วโลกเลยนะคะวันนี้ครูสิตามาแล้วค่ะกับเวอร์ชั่นใหม่นะคะครูสิตานะคะผู้ร่าเริงเบิกบานราชินีกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งอยากพลิกชีวิตเจอครูสิตาสุดยอดมากครูสิตาสุดยอดมากค่ะสวัสดีคุณอภัยโค้ชมิวด้วย
เข้ามาสิ
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเสริมมีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท สวัสดีนะคะสบายดีสปลาวทุกคนเลยนะคะ Cambodia สวัสดีนะคะคุณวิภาพรนะคุณจอยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณตินรดานะคะคุณนิสรานะคะอ่ะมานะขออีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่วันนี้นะคะอยากจะปรับอยากจะเปลี่ยนชีวิตอยากจะพลิกชีวิตจริงๆคุณต้องดูให้ออกนะคะวันนี้สิ่งที่คุณมาสอนคือประ, ประสบการณ์ตรงจากคนที่อยู่ห้องเช่าก้าวขาสู่คฤหาสน์ก้าวขาสู่การมีชีวิตที่เบิกบานสวัสดีคุณสิริโค้ชหมวยสวัสดีทุกคนเลยเดี๋ยวจะไม่ทักแล้วขออนุญาตเรียกองค์สักครู่หนึ่งค่ะ ถึงใครจะว่า
ต่อไปแล้ว
ไม่ต้องแคร์ค่ะ
ก็ไม่ได้แค่
เพราะเรา
ไม่ต้องแคร์ใคร
มีหนึ่งชีวิตเท่านั้นนะคะการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราขึ้นอยู่กับตัวเราล้วนๆเลยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพลิกชีวิตนะคะเข้ามาค่ะ
ก็เลยต้อง
พระสั่งเรียกเนื้อเรียกปลาแต่ว่าครูสิตาเขาใส่เรียกเงินเรียกทองนะคะ
คนอ่อนล้อก็ไม่ได้หนักใจน้องถึงอ่อนล้อก็เก่ง ดัดจริตกันสักนิดแก
พระสั่งเรียกเนื้อเรียกปลาแต่ครูสิตาเขาเรียกเงินเรียกทองใครพร้อมเรียกเงินเรียกทองเข้ามานะคะแต่คุณต้องดูให้ออกว่าทางไหนทางรอดทางไหนทางตันไม่ได้แจกเงินแจกทองมาสอนวิชาสร้างรวยค่ะ
ของออนไลน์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 เปิดเฟซบุ๊กไลน์ก็ขายกันทันที
พรุ่งนี้นะคะลูกศิษย์ครูสิตานะคะทำบุญบ้านอีกหนึ่งคนนะคะบอสครูเสียส้มนะคะพรุ่งนี้ทำบุญบ้านนะขึ้นบ้านใหม่นะคะจากคนที่เป็นเด็กสกอยคนหนึ่งนะโอ้ครูเห็นเขามาตั้งแต่
แชทรีบแชท
ผมเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นเด็กสกอยคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาหาครูสิตานะคะในวันที่ไม่มีอะไรเลยในวันที่เริ่มต้นเป็นตัวแทนแม่สต็อกนะคะวันนี้นะคะมีบ้านเดียวนะคะหมู่บ้านเดียวกับครูสิตานะคะ เจ็ดจุดสอง ล้านนะคะอาจจะไม่ได้แพงสำหรับใครบางคนค่ะแต่สำหรับคนที่ติดหนี้เป็นล้านนะคะเงินเดือนเยอะจริงค่ะแต่ว่าชีวิตตามหาความสำเร็จมาตลอดแล้วไม่สำเร็จมาเจอครูสิตานะคะ โอ้ประมาณเท่าไหร่ปีกว่าๆนะคะมีบ้านของตัวเองครูถือว่านั่นคืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของครูเองถ้าวันนี้เราเองอยากจะพลิกชีวิตค่ะมองให้ออกว่าทางไหนทางรอดทางไหนทางตันสักครู่เดียวค่ะ เบิกบานก่อนค่ะ เฮ้ คนที่ไม่ใช่ปล่อยเขาให้ไหลไปลูก คนที่ใช่เข้ามาค่ะ
วันนี้มีของมาแถมคือการห แก้มเป็นของชำรวย
ถ้าใครอยากจะรวยสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์
อยากรวยแบบเรามาขายของออนไลน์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 เปิดเฟซบุ๊กไลน์ก็ขายกันทันที
เบิกบานก่อนค่ะอายินดีกับบอสครูเสียส้มก่อนนะคะ
F
ถ้ามีคนอื่นเขาทำได้เราก็ทำได้สิ่งที่คุณทำไม่ได้เพราะว่า
เข้ามาสิ confirm
คุณอาจจะยังไม่ได้เรียนรู้
เข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
หรือคุณเรียนรู้แล้วคุณก็ไม่ได้ทำ
แชท
หรือคุณทำคุณก็ทำไม่เต็มร้อย
แชทรีบแชทเพราะมีโปรเติมมีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิม
หรือคุณเต็มร้อยกับ ด้านลบๆแต่ด้านบวกๆคุณนิดเดียว
อยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามา
แต่คุณอยากได้ผลลัพธ์มากๆ
อยากรวยแบบเรามาขายของออนไล
เบิกบานก็ยังไม่ได้
น์ ไลน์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 
อันนี้บอกเลยว่า
เฟซบุ๊กไลน์ก็ขายกันทันท
ช่วยไม่ได้จริงๆใครเบิกบานก่อนคนนั้นได้ก่อน
ี หน่อยนะ F ส่ง F สี่ สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบแชทรีบแชทเพราะมีโปรเติม
บางคนอดทนรอไม่ได้ค่ะ
ยังไม่ถูกประเดิม
บางคนใจร้อนค่ะออกไปตกหลุมปั๊บเลย
confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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 แช
อ่า
ท
ดูให้ออกว่าทางไหนทางรอดทางไหนทางตันด้วยรักและปรารถนาดีจากครูสิตาค่ะวันนี้คลิปนี้เด็ดมากค่ะบอกก่อนนะคะที่มาเวลานี้เพราะว่าเดี๋ยวครูจะไม่ว่างแล้วนะคะเดี๋ยวต้องไปอุดรไปหลายสิ่งนะคะวันนี้เดี๋ยวต้องไปทำสวยก่อนจะกลับก็คงจะมืดนะคะอ่ะโอเคสวัสดี everybody ทุกคนนะคะก่อนอื่นเลยครูอยากให้เราร่วมเฉลิมฉลองแสดงความยินดีกับเพื่อนเราชาวกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะเสกบ้านได้อีกหนึ่งคนแล้วนะคะกับบอสครูเสียส้มนะคะพรุ่งนี้ทำบุญบ้านบอสครูเสียส้มนะคะยินดีไปด้วยกันค่ะทำไมอยู่กับครูสิตาถึงรวยถึงรอดคะเพราะสิ่งหนึ่งที่พวกเราทุกคนจะต้องรู้นะคะย้ำก่อนนะว่าพระสั่งเรียกเนื้อเรียกปลาแต่ครูสิตาเขาสายเรียกเงินเรียกทองนะคะเรียกความสุขเรียกการงานเรียกการเงินเรียกทุกอย่างในชีวิตคุณได้เข้ามาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ได้เป็นสายที่เขาเรียกว่าดูดวงแต่ไม่ทำอะไรนะคะเป็นสายที่พร้อมพลิกชีวิตใหม่นะคะกำหนดโชคชะตาของตัวเองถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพลิกชีวิตถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ตามหาความสำเร็จมาทั้งชีวิตแล้วคุณไม่สำเร็จสักทีลองสำรวจนิดนึงค่ะว่าสิ่งที่คุณกำลังเดินไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยไอดอลของคุณต้นแบบของคุณเขาใช้เวลาในการประสบความสำเร็จเท่าไหร่เขาให้คุณไปกุยทางให้หรือเขามีต้นแบบที่สำเร็จได้ไวแล้วคุณเดินตามวันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะครูได้เห็นหลายคนนะคะบอกก่อนว่าครูเองเนี่ยสร้างลูกศิษย์ ขึ้นมาประสบความสำเร็จกันเยอะมากนะคะอย่างที่กัมพูชาเนี่ยประสบความสำเร็จยอดธุรกิจแต่ละคนร้อยล้านเยอะมากเลยนะคะ หลายคนนะคะไม่ใช่แค่กัมพูชาคนไทยเองครูสามารถสร้างคนที่ธรรมดาธรรมดาค่ะขึ้นมาร่ำรวยได้เพราะครูเองก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาค่ะแต่ลุกขึ้นมาร่ำรวยได้เพราะเราได้เจอนะคะ ทางลัดระดับโลกกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูสิตานะคะเลือกที่จะเบิกบานในชีวิตครูสิตาเลือกที่จะตื่นรู้กับชีวิตครูสิตาเลือกที่จะให้กับชีวิตเราและผู้อื่นค่ะเพราะครูรู้ว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเราเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกเราอนาคตเราเปลี่ยน เราเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกเราอนาคตเราเปลี่ยนแต่สิ่งที่เรากำลังเดินไปนั้นมันจะเปลี่ยนชีวิตเราได้หรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับเครื่องมือของเราค่ะหลายคนค่ะเดินหาเครื่องมือมาทั้งชีวิตค่ะแต่เขาเรียกว่าเปลี่ยนที่ล้มเหลวค่ะคุณไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าคนประสบความสำเร็จเขา ใช้เวลาเท่าไหร่คุณเดินตามไปเพราะคำว่าโลภค่ะ คุณเดินตามไปเพราะว่าเขาบอกว่ามาทำกับพี่สิจะมีเงินไปทำกับพี่สิจะมีทองทำที่ไหนก็มีเงินมีทองค่ะแต่สำคัญอย่างหนึ่งค่ะคือวิธีคิดหรือคนที่ประสบความสำเร็จนั้นเขา ทำได้จริงหรือเปล่า ต้นแบบที่คุณเดินตามนั้นเขาสอนให้คุณลงมือทำหรือเขาสอนให้คุณเปลี่ยนที่ความคิดก่อนครูได้ค้นพบค่ะว่าตลอดเล็กจนโตนะตั้งแต่อายุครูรับจ้างถูบ้านตั้งแต่อนุบาลค่ะครูตามหาคำว่าเงินมาทั้งชีวิตเลยจิตตั้งต้นครูตามหาคำว่าเงินเพราะครอบครัวครูจนค่ะหนูรู้ไหมว่าการที่ครูตามหาคำว่าเงินมันไม่ได้ผิดและครูเชื่อว่าคนจนส่วนใหญ่ค่ะคนจนส่วนใหญ่โดยเฉพาะครูเองในอดีตนะคะตามหาคำว่าเงินมาตลอดค่ะตั้งเป้าที่จะ ตามหาคำว่าเงินก่อนเพราะว่าเราจน ตั้งเป้าที่จะหาคำว่าเงินก่อนเพราะว่าเราอยากให้ครอบครัวเรามีชีวิตที่ดีขึ้นจริงหรือไม่จริงคะพิมพ์บอกครูนิดนึงค่ะเดี๋ยวครูจะเฉลยว่าทำไมการที่หนูตามหาคำว่าเงินหนูถึงไปไม่ถึงฝั่งสักทีหนึ่งฉะนั้นต้องดูให้ออกว่าทางไหนทางรอดทางไหนทางตันนะคะสักครู่เดียวจริงหรือไม่จริงคะหนูตามหาคำว่าเงินมาตลอดชีวิตค่ะหนูเลือกคำว่าเงินเป็นอันดับที่หนึ่งของชีวิตเราจริงหรือไม่จริงคะหนูเลือกที่จะเอาครอบครัวไว้ที่หลังก่อนคำว่าเงินจริงหรือไม่จริงคะหนูเลือกเอาเงินเป็นที่ตั้งก่อนค่ะไม่ว่าสุขภาพหนูจะดีหรือไม่แต่หนูเลือกคำว่าเงินก่อนจริงหรือไม่จริงคะครูเองเป็นคนหนึ่งค่ะที่เลือกคำว่าเงินก่อนค่ะยอมรับแบบเป็นเนื้อแท้เลยก่อนที่จะรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะเลือกคำว่าเงินเป็นลำดับที่หนึ่งเลยตลอดเวลาเลยค่ะเพราะคิดว่าถ้ารวยแล้วทุกคนจะรอดเองและระหว่างทางนั้นครูไม่ได้สนใจใครค่ะเพราะครูเชื่อว่าปลายทางฉันก็ทำเพื่อทุกคนอยู่ ไม่ได้สนใจไม่ได้ฟังเสียงใครเพราะตั้งเป้าหมายหรือจิตตั้งต้นเราด้วยคำว่าเงินซึ่ง วันนี้ครูมีความลับมาบอกพวกเราทุกคนค่ะใครก็ตามที่เป้าตั้งเป้าหมายด้วยคำว่าเงินก่อน หนู ไป ผิด ที่ค่ะ หนูตั้งเป้าที่คำว่าเงินก่อนหนูไปผิดที่ค่ะหนูถามตัวหนูได้ค่ะว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาหนูตั้งเป้าที่คำว่าเงินก่อนหนูจะทำอะไรก็ตามหนูตั้งเป้าที่คำว่าเงินก่อน ตลอดเลยแล้วหนูสำเร็จหรือยังคะ หนูตอบตัวเองได้จริงป่ะจิตตั้งต้นที่ละโมบโลภมากจิตตั้งต้นที่มีความอยากเคลือบแฝงเป็นจิตตั้งต้นที่ขาดแคลนค่ะลูกค้า จิตตั้งต้นที่ละโมบโลภมากจิตตั้งต้นที่มีความอยากเคลือบแฝงเป็นจิตที่ขาดแคลนค่ะลูกค้านั่นคือข้อที่หนึ่งที่หนูจะต้องรู้ค่ะว่าเช็คเนี่ยเราไปทางรอดหรือเราไปทางตันหนูต้องรู้ก่อนนะลูกนะทุกอย่างบนโลกนี้ไม่ว่าหนูทำอะไรมันมีรายได้หมดเลยค่ะลูกแต่วันนี้จิตตั้งต้นในการเดินไปของหนูอ่ะไม่มีใครบอกหนูครูได้ค้นพบว่าลูกศิษย์ที่ล้มตายในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะถูกหลอกล่อไปด้วยคำว่าเงินค่ะ มาทำตรงนี้สิรวยมาเป็นต้นสายสิดีมานู่นมานี่ ตายหมดเลยค่ะ ครูเคยปั้นลูกศิษย์มีทองเต็มตัวมีเงินเต็มตัวมมีเงินเยอะมากมีเงินเป็นล้านตั้งต้นธุรกิจเป็นร้อยล้าน หมดตัวไม่มีเลยค่ะด้วยคำว่าเงินค่ะ น่ากลัวไหมเมื่อครูจะเงินไม่ได้ทำอะไรเราผิดนะแต่เราถูกถ้าถ้าเราเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆมันเหมือนผีห่าซาตานในตัวเราอ่ะมันอยากได้เงินไงลูก ถูกไหม ถูกไหมคนที่อิ่มเต็มคนที่เชื่อว่าเราเหลือเฟือเนี่ยเราจะเชื่อว่าเฮ้ยเราเสกได้เราเสกง่ายนะเมื่อครูเปลี่ยนจิตตั้งต้นครูใหม่นะคะเปลี่ยนจากคำว่าเงินนะเป็นคำว่าให้ ให้เพราะเชื่อว่าความเหลือเฟือ มันสร้างได้ วันนี้เราไม่มีเงินแต่เรามีน้ำใจ เราไม่มีบ้านอยู่ในตอนนั้นแต่เรา มีความคิดที่ดีได้เราให้ความคิดดีๆกับผู้คนได้เราให้ความสุขกับผู้คนได้แม้เราไม่มีเงินครูเปลี่ยนจิตตั้งต้นจากคำว่าเงินเป็นคำว่าให้ค่ะ และหลายคนโดนหลุมพรางที่ไม่สามารถพูดคำว่าให้ได้เลย คือปากให้แต่ใจมันอยากอะปากให้แล้วใจมันอยากไม่ประสบความสำเร็จค่ะ หนูรู้แล้วว่าทุกอย่างที่หนูทำเนี่ย มันได้เงินอยู่แล้วค่ะแต่เมื่อจิตเราจะให้ครูยกตัวอย่างค่ะครูเปิดแบรนด์ Stone Magic World มาค่ะจิตตั้งต้นครูคือครูต้องการสร้างสินค้าไทยไปไกลระดับโลก จิตตั้งต้นให้หรือเอาค่ะ จิตตั้งต้นให้หรือเอาคะเช็คนิดนึง ครูเปิดแบรนด์ Stone Magic World มาครูเปิดน้ำหอมพลังงานหินมงคลกินความสุขกินเรียกทรัพย์กิน เรียกโชคฟุกกินเรียกเมตตากิน เรียกงานเรียกเงิน ทุกอย่างกินความสุขเพราะ ครูรู้ว่าครูกำลังทำอะไรค่ะครูรู้ว่าครูกำลังสร้างคุณค่าให้กับผู้คนค่ะ จิตตั้งต้นครูวันนี้หนูโกหกคนทั้งโลกได้หนูไลฟ์สดหนูบอกได้ว่าจิตตั้งต้นหนูให้ผลลัพธ์หนูจะเป็นตัวบอกว่าหนูให้หรือหนูเอา จักรวาลหรือผลลัพธ์หนูจะเป็นตัวบอกหนูว่าหนูให้หรือหนูเอา จิตตั้งต้นครูค่ะฉัน จะทำให้แผ่นดินของฉันเป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ ทุกครั้งที่ครูจะทำอะไรครูนึกถึงภาพในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะตลอดเวลาเลยว่าพระองค์ทรงเหงื่อแตก บนแผ่นดินนี้แล้วเราเป็นแค่ประสบนิกรอะยังทำงานไม่หนักไม่เหนื่อยเท่าท่านเลย ทำไมเราจึงไม่คิดจะช่วยพระองค์ท่านบ้าง คนบนฟ้า ที่หวังว่าราษฎรจะรักและสามัคคีกันที่หวังว่าราษฎรจะตื่นรู้และมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม คนบนฟ้ามองเราอยู่ค่ะนั่นคือสิ่งที่ครูบอกตัวเองค่ะว่าครูยังทำไม่เท่าท่านเลย ครูยังทำไม่เหนื่อยเท่าท่านเลย ครูยังไม่ได้แม้แต่เสี้ยวของท่านด้วยค่ะครูจึงอยากจะเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ลบล้างสิ่งที่คนต่างชาติ ดูถูกผู้หญิงไทยว่าขายตัวค่ะ เป็นผู้หญิงขายตัวค่ะเป็น กะจุดๆๆค่ะเวลาเห็นผู้หญิงไทยคนต่างชาติมักจะบอกว่า ขายตัวเป็นกะจุดๆๆกะหรี่พับ ทำไมต้องให้คนต่างชาติดูถูกจะมีแต่คนต่างชาติเท่านั้นหรอที่จะประสบความสำเร็จและร่ำรวยจะมีแต่คนต่างชาติเท่านั้นหรอที่จะลุกขึ้นมาสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ เมื่อครูเจอทางลัดระดับโลกค่ะความมั่นใจครูมันมันพุ่งมาเป็นล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ทุกอย่าง มันต่างกันตรงที่จิตตั้งต้นเมื่อก่อนครูครูตั้งที่เงินก่อนค่ะแต่เมื่อครูรู้ทางลัดระดับโลกครูตั้งที่ให้ก่อนค่ะครูจะให้คุณค่ากับผู้คนครูจะให้คุณค่า กับโลกใบนี้ครูจะให้ คุณงามความดีกับประเทศของครู คุณเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่นั่นคือจิตตั้งต้นของครูค่ะและที่ครูออกสินค้ามามากมายเกี่ยวกับพลังงานหินเพราะครูต้องการ control มนุษย์ทุกคนให้มีความคิดความเชื่อด้านดีค่ะ นั่นคือสิ่งที่ครูทำค่ะ หนูจะเช็คหนูรู้เลยค่ะ เจ้าของแบรนด์ส่วนใหญ่ คนที่ทำอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ค่ะเขาจะบอกหนูว่ามาทำตรงนี้สิได้เงินเขาจะใช้ ตัวกิเลสของมนุษย์ที่หลอกล่อง่ายที่สุดคือคำว่าเงินค่ะมาเชื้อเชื้อเชิญเราไปเราเห็นไหมคะว่าคนที่ตกหลุมการเงินไม่มีใครขึ้นมาได้เลย ทำไมครูต้องถือเงินครูอยากบอกว่าเงินเป็นทาสเราค่ะ เงินไม่ได้ทำร้ายเราค่ะแต่หัวใจเราต่างหากที่ละโมบโลภมากและ ทำเขาให้มาเป็นเครื่องทำร้ายเราจริงๆเขาไม่ได้ทำร้ายเราค่ะ Happy Money เงินนี้เอาไปทำบุญเงินนี้เอาไปสร้างวัดเงินนี้เอาไปช่วยคนในโรงพยาบาลได้ทั้งหมดแต่จิตตั้งต้นเราล่ะ เรา ไปทางใด เห็นแต่คำว่าเงินก่อนหรือเห็นแต่คำว่าให้ก่อน ครูได้เจอลูกศิษย์มากมายค่ะที่ตกหลุมความโลภค่ะ ครูได้เจอลูกศิษย์มากมายที่ตกหลุมความซื่อสัตย์ค่ะสิ่งที่สองที่เราจะเช็คว่าเราไปทางรอดหรือเราไปทางตันนะคะคือการเช็คความซื่อสัตย์ของตัวเองครูได้พบเจอว่าลูกศิษย์บางคนให้ด้วยใจไม่บริสุทธิ์ค่ะนั่นหมายความว่าเขาไม่ซื่อสัตย์ต่อตนเองค่ะ ตกหลุมนี้โอกาสขึ้นยากมากๆค่ะครูได้เจอลูกศิษย์ที่ละโมบโลภมากนะคะ เอาเงินคนอื่นไป รวมถึงเวลาเรามันจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่าทานบารมีเกิดขึ้นในบางครั้งเราเองอาจจะไม่ได้เงินในทุกๆอย่างที่เราให้หรอก นึกออกไหมแต่มันคือการฝึกจิตรูปแบบหนึ่งซึ่งบางคนผ่านข้อนี้ไม่ได้ ให้ไม่เป็น ก็เลยไม่ได้รับความเหลือเฟือค่ะ ก็ไปเจอทางตันอีกแล้วค่ะหนูรู้ไหมว่าระหว่างที่ครูทำธุรกิจมาครูมีแต่ทำคอร์สทำแคมป์ทำสัมมนา ช่วยผู้คนให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ครูรู้จิตตั้งต้นครูว่าครูเปิดเพื่อเพราะว่าครูอยากได้เงินค่าคอร์สหรือครูเปิดเพื่อช่วยคนเราจะเห็นว่าครูสิตายกมือไหว้ด้วยซ้ำว่าถ้าเรียนรู้ฟรีกับครูไม่เห็นผลไม่ต้องลงคอร์สแคมป์สัมมนา เช็คความซื่อสัตย์ของตัวเองค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่ใครก็ตามชวนเราทำ อะไรที่ไม่ซื่อสัตย์แล้วไซ ไม่ว่าจะเป็นการคดโกงการเชื้อเชื้อเชิญคนที่คุณเองก็ไม่ได้คิดว่าจะพาเขาไปรอดนั่นคือความไม่ซื่อสัตย์หรอกค่ะคุณเองยังทำตัวเองให้รอดไม่ได้คุณไม่มีสิทธิ์บอกใครค่ะ เพราะคุณ ยังไม่มีผลลัพธ์ค่ะคุณกำลังพาเขาไปตายทั้งครอบครัวคุณกำลังทำบาปบาปครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ หนูรู้ไหมว่าครูเปิดแบรนด์มา มีหลายครั้งนะคะที่ครูควักเงินเข้าเนื้อตัวเองบริจาคเงินส่วนตัวตัวเองเพื่อทำให้แบรนด์ไปต่อเพื่อทำให้ผู้คนเกิดการตื่นตื่นรู้ค่ะ ครูจึงประสบความสำเร็จมากมายค่ะเฮ้ยไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะเชื่อว่าจักรวาลเหลือเฟือยิ่งเราช่วยเหลือผู้คนมากเท่าไหร่เรายิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นเฮ้ยตรงเนี้ยขาดทุนนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวจักรวาลก็เอามาให้เรา เราตอบตัวเองได้ว่าเราเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่และเมื่อถึงเวลาเราจะเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมเองค่ะจักรวาลไม่เคยให้ใครทำงานฟรีค่ะข้อที่สามที่คุณจะต้องรู้ค่ะจักรวาลแห่งนี้ไม่เคยให้ใครทำงานฟรีค่ะทุกคนที่รับใช้จักรวาลหรือบางคนเรียกว่าพระเจ้าหรือว่าบางคนเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณไม่เคยได้รับการทำงานฟรีเลยค่ะจักรวาลจ่ายเงินค่าแรงของคุณจักรวาลจ่ายความสุขเป็นค่าแรงของคุณจักรวาลจ่ายความมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกๆด้านคืนคุณตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ เพราะครูรู้กฎข้อนี้คลิปนี้ดีและแพงมากๆเลยลูก หนูรู้ไหมว่าหนูโชคดีมากในเดย์เจ็ดสิบสามที่หนูจะได้เรียนคลิปนี้ หนูจะเจอทางรอดตลอดเลยเมื่อหนูรู้ว่าการที่หนูให้ด้วยใจบริสุทธิ์ หนูกำลังรับใช้จักรวาล เมื่อหนูซื่อสัตย์ต่อตัวเอง หนูกำลังรับใช้จักรวาล เมื่อหนูซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น หนูกำลังรับใช้จักรวาล และหนูไม่ต้องร้องขอค่ะ เพราะจักรวาลตอบแทนค่าแรงที่หนูได้ช่วยจักรวาลอยู่แล้วตลอดเวลาค่ะ จักรวาลไม่เคยให้ใครทำงานฟรีลูก นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ครูสิตาประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดค่ะ หนูรู้ไหม หลายคนไม่รู้ว่าทำไมครูสิตาถึงต้องเต้นสองเพลง หนูรู้ไหมว่าทุกครั้งที่ครูไลฟ์สด ครูจะต้องมีการ reset พลังงานตัวเองในการให้ตลอดเวลา แน่นอนค่ะ ครูเชื่อว่าหลายๆคนเป็นค่ะ ไลฟ์สดไปหรือโพสต์เฟซไป ทำไมมันไม่มีคนมาซื้อกูวะ ทำไมมันไม่มีคนมาดูกูวะ มันคือจิตของความอยาก ถูกไหม เราต้องรู้เท่าทันจิตตัวเองค่ะ เมื่อครูสิตารู้ว่า เออ เฮ้ย บางครั้งครูยอมรับเป็นเนื้อแท้เลยค่ะ หวังยอดวิวค่ะ แบบครูนี่แหละ มีบ้างค่ะ ยอมรับเป็นเนื้อแท้เลยค่ะ เพราะยิ่งยอมรับจักรวาลยิ่งปูพรมแดงให้ค่ะ ครูยอมรับค่ะว่าครูผ่านด่านลูกตายากมากค่ะ ที่ครูต้องเต้น เพราะครูต้อง reset จิตครูค่ะว่าให้นะสิตาให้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 เท่านั้นจึงจะได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ครูเต้นค่ะ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ครูต้องบอกพวกเราทุกคนว่าเบิกบานนะลูก ให้ก่อนนะลูก ให้ก่อนนะลูก เดี๋ยวหนูจะได้เอง ครูมาเช็คตัวเองในการทำธุรกิจที่ครูประสบความสำเร็จค่ะ ครูให้เยอะมากค่ะ ครูให้จนลูกศิษย์งงมากทำไมครูสิตาให้เยอะขนาดนี้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ครูเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บค่ะ ในขณะที่ใครบางคนให้ยังไม่เป็น ให้ในที่นี้ครูไม่ได้บอกให้เราเอาเงินไปให้ใครค่ะ ให้ในที่นี้ครูไม่ได้บอกให้เรา ไม่สอนเขาหาปลากินค่ะ ให้ในที่นี้หมายความว่าให้ความรู้ดีๆ ให้ปัญญา ให้การช่วยเหลือมนุษย์คนหนึ่งที่บางครั้งเขาเองทำอะไรไม่เป็นเลย ให้ความคิดด้านดี ให้ความสุข ให้รอยยิ้ม ให้การแบ่งปันด้านดีๆ ให้การเชื้อชวนคนด้านดี ที่เป็นของจริงจริงๆ ที่เป็นทางรอดจริงๆ ให้กับผู้คน นี่ก็เรียกว่าให้แล้วลูก อืม ทุกครั้งหนูต้อง reset จิตตัวเองว่าให้หรือเปล่า ขอโทษนะคะ แม้แต่การโพสต์สินค้าของครูเอง ครูยังต้อง reset เลยค่ะว่า การโพสต์เนี่ยครูให้หรือครูเอา ทุกครั้งที่ครูโพสต์เอา ครูไม่เคยได้ค่ะ เพราะมันอยาก แต่ทุกครั้งที่ครูโพสต์ให้ จักรวาลตอบแทนครูงามงามค่ะ คุณมีสิทธิ์ไม่เชื่อนะ ข้อที่สี่ คุณต้องเป็นนัก จับจิตตัวเองให้ดีและ reset ทุกครั้งที่เราเผลอตกหลุมค่ะ เรามีโอกาสตกหลุมทุกวันค่ะ เพราะว่าจักรวาลเขาพิสูจน์ใจเราทุกวันว่าเราคู่ควรที่จะได้ผลลัพธ์ในการขยับขึ้นหรือเปล่า เราคู่ควรที่จะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นหรือเปล่า หรือเราคู่ควรที่จะ อยู่เท่าเดิมหรือตกลงไปมากกว่าเดิมค่ะ คุณจะเจอจักรวาลพิสูจน์คุณไม่ว่าจะมาในรูปแบบของคน ข้อความ คอมเมนต์ เรื่องราวที่ทำให้เราเจ็บปวดหัวใจ เรื่องราวที่ทำให้เราเศร้าสลดเสียใจ เข้ามาพิสูจน์เราตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ เราต้องรู้นะ เรื่องนี้ เมื่อไหร่ที่จักรวาลจะหยุดพิสูจน์หนูคะเมื่อหนูตายค่ะลูก โอเคไหมคะ ครู ถามลูกศิษย์ครูที่ไปกับครูได้ค่ะใครก็ตามที่มาเดินข้างๆครูหรืออยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ไม่มีเลยนะคะที่ครูจะไม่ให้ ให้จนเป็นสันดานให้จนแม่ถามว่า พอแล้วมั้งลูก หยุดโคชชิ่งได้แล้วเดี๋ยวต้องไปอัดเสียง เพคอยังไม่หายเลย เราให้จนมันเป็นสันดานมันอยู่ในกระบวนการสันดานของการให้ค่ะจักรวาลจึงให้ครูเร็วกว่าที่คิดและมากกว่าที่ขอค่ะดังนั้นสิ่งที่หนูต้องรู้เลยหนูเดินตามใคร แล้วคนที่หนูเดินตามเขามีจิตตั้งต้นที่ให้หรือเอา บางคนค่ะ ขายของออนไลน์มีแม่ทีมบอกว่าถ้าน้องเปิดบิลอย่างนี้พี่ไม่ได้อะไร เรารู้จิตเขาไหมคะว่าเขาให้หรือเอา ชัดเจนไหมคะ คนที่มาบอกเราว่า มึงทำไม่ได้หรอก เราตอบตัวเองได้ไหมคะว่าเขาให้หรือเอา หรือคนที่มาว่าเราในขณะที่เรากำลังมีความสุขเราตอบได้ไหมคะว่าเขาให้ เอาหรือทำร้ายเรา วันนี้เราทุกคนไม่ได้เกิดมาใช้กรรมนะลูก เราเกิดมาใช้ชีวิตค่ะเพราะชีวิตมันเป็นของเรา สายตาหัวใจ ทุกอย่างของเราคือตัวเรา ทำไมเราไม่อนุญาตตัวเราใช้ชีวิตเราให้มีความสุขและสร้างคุณค่าดีๆให้กับผู้คนบนโลกใบนี้นะลูก ครูนะคะ ขอสาบานเลยในฐานะคนไทยค่ะ ข้าพเจ้านางสาวพัชตาศักดิ์สิริธนากุลเกิดในแผ่นดินรัชกาลที่เก้าแต่ขอคืนคุณแผ่นดินในรัชกาลที่สิบหากข้าพเจ้าไม่ได้เหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทจริงๆบ้านทุกหลังรถทุกคันธุรกิจทุกอย่างคำสอนทุกอย่างโกหกบิดเบือน ไม่เป็นความจริงขอให้ข้าพเจ้าฟ้าผ่าตายตรงนี้เลย แต่หากสิ่งที่ข้าพเจ้าสอนผู้คนคือสิ่งที่ข้าพเจ้าตื่นรู้ลงมือทำและทำได้จริงแล้วไซขอให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีลำดับที่หนึ่งของโลกเพื่อนำเงินมาช่วยเหลือผู้คนเพื่อมาสร้างสรรค์จรรโลงใจโลกใบนี้ให้เกิดสังคมด้านดีให้ครูสร้างโรงเรียนกฎจักรวาลได้สำเร็จให้ครูสร้างโรงพยาบาล กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเพื่อรักษาผู้คนสืบเนื่องต่อไป ขอบุญบารมีที่ครูได้ช่วยเหลือผู้คนนะคะมามากมายนะคะหลายแสนคน อธิษฐานบารมีให้กับพวกเราทุกคนได้เกิดการตื่นรู้ฉับพลันในคลิปนี้ค่ะและลุกขึ้นมารีเซ็ตจิตเราใหม่ว่าเราจะให้หรือเราจะเอาว่าเราจะรอดหรือเราจะตันในชีวิต สิ่งใดก็ตามค่ะที่ครูพูดแล้วทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจครูไม่ได้มีเจตนาค่ะเจตนาครูมีข้อเดียวค่ะคือการตีเพื่อให้เราไปต่อค่ะ บางครั้งลูกดื้อก็ต้องตีค่ะอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ยิ่งกว่าครูค่ะเพื่อจะได้มาเป็นผลลัพธ์ให้กับจักรวาลแห่งนี้ค่ะและจะทำให้ผู้คนหลายคนที่ยังดูหนังน้ำเน่าดูข่าวลบๆเกิดการตื่นรู้และมาพลิกชีวิตกันด้วยฉับพลันทันใดครูเองไม่ใช่ผู้วิเศษค่ะครูเองเป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งค่ะที่เจอทางลัดระดับโลกและไม่อยากเก็บทางลัดนี้ไว้คนเดียวค่ะเพราะเชื่อว่าทุกคนก็สามารถขึ้นมายิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยในแบบที่ทุกคนปรารถนาได้ เรียนฟรีได้ผลลัพธ์ค่อยมาลงคอร์สแคมป์สัมมนาค่ะในวันที่เก้าเดือนเก้า สองพันสิบเก้านี้ครูจะไปที่อุดรธานีนะคะเตรียมตัวเจอกันนะคะกับปิดหนี้ขยี้รวยคนไม่มีหนี้ก็มาได้ค่ะเพราะครูเชื่อว่ายุค ห้าจี แล้วถ้าเรารู้ก่อนเรารวยกว่าค่ะตอนนี้ปิดรับเรียบร้อยนะคะไม่รับแล้วนะคะสำหรับอุดรธานีนะคะห้าร้อยกว่าคนดังนั้นเนี่ยบุญเสมอถึงเจอกันนะคะและนะคะมีแคมป์นะคะที่ครูอยากเชิญชวนพวกเราทุกคนค่ะถ้าเราเรียนฟรีกับครูเห็นผลไปลงแคมป์นะคะ Action to Power สาม ค่ะปลุกพลังสั่งความมั่งคั่งในทุกอนูเซลล์จริงๆกับครูสิตาค่ะ ไม่มีแคมป์ไหนที่ครูจัดแล้วลูกศิษย์ครูไม่ทะลุร้อยล้านเลยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจจะเปลี่ยนชีวิตจริงๆสำคัญมากเลยคือการมาเรียนสดมาเจอครูให้ได้ค่ะครูจะช่วยเราโปรแกรมความมั่งคั่งอย่างสมบูรณ์แบบจากประสบการณ์ตรงจากผู้หญิงคนนี้ค่ะทักไปที่ ไลน์ แอดโค้ด underscore สิตาสำหรับแคมป์วันนี้ราคา สี่หมื่น บาทนะคะจาก หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทรีบทักไปก่อนราคาขึ้นมากกว่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ Love you จักรวาล confirm นะ น้องมั่งคั่งร้อง